กิจกรรมร้านค้าโมโค 4.0 ได้เข้ามาตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับผมใครที่อยากได้ชุดสวยๆเป็นเจ้าของชุดสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะฮะ เมื่อเรากดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเลือกชุดผู้ชายสีม่วงนะครับผมก็สุ่มจนได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ กิจกรรมชอบให้ love มีใจให้รีบเติมนะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเติมเกมครบตามที่จำนวน GM บอกนะครับเราก็จะได้เสื้อยืดนะครับผมแล้วก็ท่าทางที่มันโปรยเงินยิงเงินออกมาแล้วครับผมถ้าเติมครบ 999 เพชรก็จะได้ skin 3 ล้อไปเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมก็ล็อกหัวใจเซอร์ไพรส์จัดเต็มนะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเล่นแบบธรรมดานะครับหรือว่าเล่นจะหมดอะไรก็ได้นะครับผมแล้วเราจะได้ถุงผ้านี้มานะครับผมแล้วก็กดแลกนะครับจะสามารถสุ่มชุดที่เป็นชุดราตรีผู้หญิงสีแดงๆนี้ได้นะฮะ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมก็จะไม่ใช่คลิปที่ผมจะมาเล่นเกมให้ดูหรือมารีวิวอะไรนะครับผมจะเป็นคลิปที่จะมาเรียกว่าแชร์ความรู้เกี่ยวกับ skin ปืนกับตัวละครนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันเหมาะเล่นกับตัวไหนนะครับผมก็ จะเป็นปืนยังไงอะไรยังไงนะครับผมคือผมเตือนไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเปลี่ยนความคิดของผู้อื่นเลยอันนี้แค่จะเอามาแชร์หรือว่ามาแนะนำให้สำหรับมือใหม่ที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับผมหรือว่าเล่นยังไม่เป็นนะฮะโอเคเอาเป็นว่าใครที่เล่นเก่งแล้วก็ดูเป็นเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับผมหรือว่าจะแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวตัวแรกเลยที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือตัวที่ทุกคนฮิตกันฮิตใช้กันมากๆเลยนะครับก็คือตัวละครลอร่านะครับผมลอร่าเป็นตัวละครที่เวลา scope เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูมันแม่นขึ้นนะครับหรือว่าจะทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มนะฮะก็คือเวลายิงใกล้หรือว่ายิงไกลด้วยปืนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคือมันจะแม่นจริงๆนะฮะผมก็เลยยกตัวละครลอร่านี้นะครับให้เหมาะที่จะเล่นกับปืน AK นะครับผมคือถามว่าเล่นกับปืนอื่นเล่นได้ไหมนะฮะเล่นได้นะฮะแต่ว่าปืน AK เนี่ยมันเป็นปืนที่ยิงแรงนะครับผมยิ่งถ้าเราใส่ skin ที่มันมีอัตราแล้วก็ damage นะครับหรือจะเป็น AK ลายมังกรอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเล่นตัวละครลอร่านะครับเหมือน อารมณ์จะเหมือนแบบว่า AK ลายมังกรเนี่ยมันบวก damage 2อัตรา1แล้วก็ความแม่นยำอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้คือมันแม่นมากนะครับอยากรู้ว่าแม่นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปทดลองกันเลยนะฮะ อันนี้คือ AK ลายมังกรที่ไม่ได้ใส่ skill ตัวละครลอร่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันดับแรกผมจะยิงเคาะก่อนนะยิงเคาะแบบกดรัวๆนะครับผมรอบที่2ผมจะกดค้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเส้นกระสุนเนี่ยมันจะแตกออกจากเส้นตรงกลางข้างล่างนี้ตรง scope นะฮะจะมีเส้นตรงๆอยู่นะครับผมก็มาดูกันว่าเส้นกระสุนมันจะแตกออกนัดที่เท่าไหร่นะครับ กระสุนกระจายออกนัดที่6นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูภาพสโลว์กันนะฮะ อันนี้คือนัดที่6นะครับผมยิงตรงใกล้ๆกำแพงมันจะดูเหมือนกระสุนมันไม่กระจายออกมากแต่ถ้าเราเล็งไปที่ระยะไกลๆนะฮะมันจะไม่โดนเลยนะครับผมไม่โดนศัตรูเลย ต่อไปนะครับผมจะสโคปแล้วก็กด AK ยิงค้างไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระสุนมันจะกระจายออกนัดที่เท่าไหร่นะฮะ กระสุนกระจายออกนัดที่3ถึง4นะครับผมนัดที่3จะกระจายออกไม่เท่าไหร่นะแต่ว่านัดที่4นี้จะออกได้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับผมก็คือเอาตรงๆปืน AK ยิงในระยะไกลต้นเกมไม่เหมาะเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีโมโคมาไม่มีลอล่ามานะครับผมลอล่าเนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับยิ่งท้ายเกมเรามีจับ3เนี่ยเราสามารถยิงปืน AK ยิงค้างได้แบบรัวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูกันนะครับว่า AK แบบยิงรัวๆยิงค้างรัวๆมันจะนัดที่เท่าไหร่นะครับแบบใส่ลอล่านะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูแบบใส่ลอล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมายิงแบบไม่ใส่ลอล่าแบบใส่จับ3นะครับผมมาดูกันนะครับว่าท้ายเกมแบบไม่มีลอล่านะครับผมมันจะยิงคมหรือเปล่านะแบบว่าใส่จับ3นะครับผม เวลาเรากดรัวๆนะครับผมกระสุน AK มันแตกออกนัดที่10นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่ากดค้างกระสุนจะแตกออกนัดที่เท่าไหร่นะฮะ เวลาเรากดค้างนะครับผมกระสุนมันดีดออกนัดที่7นะครับผมนัดที่6ถึง7นะก็ค่อนข้างที่จะ ยิงออกได้น้อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมคือเราเมื่อกี้ยิงใกล้ๆมันดูเหมือนแบบว่ายิงใกล้ๆยิงยังไงก็โดนไงแต่ถ้าเราเล็งไปในระยะไกลๆเนี่ย เฉียงออกนิดเดียวนะครับมันก็ยิงไม่โดนศัตรูนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับ AK นะครับ ถ้าใครชอบยิงแรงๆรัวๆนะครับผมแนะนำปืน AK ลายมังกรเลยนะครับแล้วก็ใส่ล้อล่าด้วยคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันยิงคมมากๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น AK แบบใส่ลอล่านะครับแต่ว่าไม่ใส่จับ3นะไม่มีจับอะไรเลยนะครับมาดูกันว่ามันจะยิงนัดที่เท่าไหร่กระสุนถึงจะแตกออกนะฮะ มันแตกออกนัดที่6นะครับแต่ว่ามันไม่กระจายออกมากนะครับผมซึ่งผมหยุดยิงก่อนนะอันนี้คือผมพูดแล้วมาพากทีหลังนะครับ ที่จริงยิงต่อไปอีกกระสุนน่าจะยังไม่กระจายออกมากเท่าไหร่นะครับก็ตีเป็นว่านัดที่7-8ก็แล้วกันนะครับเวลาไม่ใส่สโคปแล้วกดยิงเคาะเดี๋ยวเรามาดูแบบยิงกดยิงค้างนะครับผมว่ามันจะแตกนัดที่เท่าไหร่นะฮะ พอเรากดยิงค้างนะครับผมกระสุนมันแตกออกนัดที่6นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูกันนะว่าเวลาใส่จับ3เนี่ยมันจะแตกต่างกับไม่ใส่จับ3เท่าไหร่นะฮะ ใส่จับ3แล้วกดรัวๆนะครับกระสุนมันแตกออกนัดที่21นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ากดค้างเนี่ยมันจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ กดค้างกระสุนแตกออกนัดที่17นะครับผมก็แตกต่างกันมากเลยนะครับกับใส่ลอล่าแล้วก็ไม่ใส่ลอล่าเนี่ย ใครที่ชอบเล่นปืน AK แนวยิงแหลกๆแหลกๆเลยนะครับผมก็แนะนำให้ใส่ตัวละครลอล่าเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆนะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่น AK แต่ว่าถ้าเราเล่นปืนอื่นนะครับผมมันก็ยังยิงแม่นแม่นกว่า AK ด้วยนะครับผมเราก็จะยิงได้ต่อเนื่องนะครับยิงคนที่กำลังวิ่งอะไรแบบนี้ได้สบายๆเลยนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่เหมาะมากๆเลยสำหรับปืน AK ลายมังกรเลยนะครับผม ทุกตัวละครนะครับผมเหมาะกับปืนทุกปืนเลยนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของปืนแล้วก็ตัวละครนั้นมันจะบวกมันจะบัฟอะไรให้กันมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวละครตัวต่อไปที่เหมาะที่จะเล่นกับ sniper นะครับผมแนะนำให้เป็นตัวละครโมโคนะครับผมก็คือโมโคเนี่ยมันจะมีเวลาเรายิงโดนศัตรูนัดหนึ่งแล้วนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ติดตามตรงหัวนะครับนั่นก็คือ GPS อะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเรียกนะครับผมเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บนหัวใช่ไหมแล้วศัตรูเนี่ยอาจจะวิ่งไปหลบที่ใดที่หนึ่งนะฮะที่มันมีที่กำบังนะฮะแต่ว่าเราก็จะรู้ตำแหน่งที่ศัตรูจะเคลื่อนที่ไปในอนาคตนะครับผมเราสามารถกาง AWM ดักแล้วก็ยิงศัตรูได้แบบสบายๆเลยนะฮะก็เหมาะเลยสำหรับตัวละครตัวโมโคที่จะเล่นกับ AWM นะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 1 นะครับผมใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า EP 2 จะมาแน่นอนถ้าไลค์นี้ถึง 1,500 ไลค์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปวันนี้เราได้แค่2ตัวละครนะฮะถ้าคลิปนี้ไลค์เยอะนะครับผมจะมาทำ EP หน้าเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวละครมากเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำว่ามันเหมาะที่จะเล่นกับปืนอะไร skin ปืนอะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันไว้เยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Understand myself, I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Yeah, let's go. I don't wanna break.